สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซือมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราซื้อได้บอกไปว่าเราซื้อเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะได้เรียนบทใหม่กันในวันนี้นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเรียนในบทถัดไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองอ่านสไลด์นี้กันก่อนค่ะ สไลด์นี้ออกเสียงว่ายังไงคะ快乐学汉语很好快乐学汉语แปลว่า สนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะบทใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาสมาชิกในครอบครัวค่ะ แต่ชื่อบทนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ你有姐姐吗你有姐姐吗姐姐แปลว่าอะไรคะมีใครรู้บ้างคะ姐姐姐姐แปลว่าพี่สาวนั่นเองนะคะ你有姐姐吗แปลว่าเธอมีพี่สาวไหมนั่นเองค่ะนักเรียนคะทีนี้นะคะ ก่อนที่เราคือจะไปเริ่มให้นักเรียนได้เรียนในบทนี้กันนะคะ จากบทที่แล้วค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะบทที่แล้วนะคะ เป็นบทเกี่ยวกับอะไรคะ อ่าเกี่ยวกับบทเกี่ยวกับว่าฉันเรียนอยู่ชั้นป .สี่ นั่นเองนะคะ เป็นประโยคให้นักเรียนได้ออกพูดออกเสียงนะคะ ทีนี้เราซื้อขอทบทวนในครั้งที่แล้วของบทที่แล้วก่อนนะคะอ่ะถ้าเราซื้อพูดประโยคแบบนี้นักเรียนสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะอ่าเราซื้อจะพูดว่าหนีจีซุยหนีจีซุยแปลว่าอะไรคะ เธออายุกี่ขวบอ่าทีนี้ค่ะ อีกประโยคนึงนะคะ我上我上四年级我上四年级แปลว่าอะไรคะ แปลว่าฉันเรียนอยู่ชั้นปไหนคะนักเรียนป .สี่ ค่ะ เก่งมากค่ะเหินปังนะคะ ที่นี่ค่ะ นักเรียนค่ะ นักเรียนมาดูบทนี้กันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ นักเรียนคะเราซื้อขอจะบอกเราเราซื้อขอบอกก่อนนะคะว่าจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะได้ปฏิบัติตามคำสั่ง และคำขอร้องคำแนะนำง่ายๆจากที่ฟังและอ่านนะคะ และให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงประโยคคำศัพท์นะคะ ตามหลักการออกเสียงได้อย่างง่ายๆนั่นเองค่ะนักเรียนคะทีนี้มาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราซื้อมีคำศัพท์และประโยคแบบไหนมาฝากนักเรียนกันบ้างนะคะอ่าวันนี้ใช้หนังสือทั้งสองเล่มนะคะ หนังสือแบบเรียนและหนังสือแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ ใช้ทั้งสองเล่มเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อด้วยนะคะอ่าทีนี้ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบเรียนไปก่อนนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะอ่าเปิดก่อนเลยนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสาม จะเป็นคำศัพท์ค่ะนักเรียนในบทนี้เดี๋ยวเราเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเป็นประโยคนะคะอ่าคำศัพท์ค่ะหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะเชิงฉือเชิงฉือคือคำศัพท์นั่นเองนะคะคำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะนักเรียนคะเมื่อกี้เหมือนที่เราซื้อถามไปเลยนะคะคือคำว่าเจียเจียอ่าเจียเจียแปลว่าพี่สาวนั่นเองนะคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะเจียเจีย เจียเจีย อ่าเจียเจียแปลว่าพี่สาวนะคะคำที่สองค่ะไม่เหมย ไม่เหมยไม่เหมยแปลว่าน้องสาวนะคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะไม่เหมย ไม่เหมย เหินหาวดีมากค่ะต่อไปค่ะคำที่สามนะคะเก้อเก๋อ เก้อเก๋อเก้อเก๋อแปลว่าพี่ชายนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะเก้อเก๋อ เหินฟางต่อไปค่ะคำที่สี่นะคะตี้ตี ตี้ตีตี้ตีแปลว่าน้องชายนะคะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะ跟我读一下弟弟อีกครั้งหนึ่งค่ะตี้ตี ตี้ตีแปลว่าน้องชายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำที่ห้าค่ะคำนี้ออกเสียงว่าโย โย โยแปลว่ามีค่ะนักเรียนและคำสุดท้ายคำที่หกค่ะคำว่าไม่โยไม่โยแปลว่าไม่มีนั่นเองนะคะถ้าเรียนบอกว่ามีตอบว่าโยส่วนคำว่าไม่โยแปลว่าอะไรนะคะ ไม่มีนั่นเองค่ะทีนี้ค่ะเรารู้คำศัพท์กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ประโยคนะคะที่มีคำศัพท์เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันก่อนหน้านี้เลยค่ะไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียนลองฝึกพูดตามเราซื้อนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูประโยคแรกกันเลยค่ะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสองนะคะหน้าที่ยี่สิบสองนักเรียนเปิดเจอไหมคะอาจจะมีเด็กผู้ชายนะคะรูปของเด็กผู้ชายนะเขาบอกว่า你有姐姐吗你有姐姐吗แปลว่า เธอมีพี่สาวไหมนั่นเองนะคะ你有姐姐吗เธอมีพี่สาวไหมนะคะและข้อที่อ่าและอ่าเด็กคนนี้นะคะผู้หญิงคนนี้เขาตอบกลับว่า我没有姐姐我没有姐姐แปลว่าฉันไม่มีพี่สาวนั่นเองนะคะที่นี้นักเรียนออกเสียงตามหมดซื่อค่ะ我有อ่า你有姐姐吗อ่า跟我读一下你有姐姐吗อ่า你有姐姐吗แปลว่าอะไรนะคะ เธอมีพี่สาวไหมนั่นเองนะคะอีกประโยคนึงค่ะให้นักเรียนออกเสียงตามหลักซื้อนะคะ我没有姐姐อีกครั้งหนึ่งนะคะ我没有姐姐เก่งมากค่ะอันนี้ประโยคนี้แปลว่าฉันไม่มีพี่สาวนั่นเองนะคะมาดูถัดไปเลยค่ะแล้วเด็กผู้ชายนี้ก็ถามว่า你有哥哥吗你有哥哥吗哥哥แปลว่าอะไรคะเมื่อกี้ในคำศัพท์ของเราค่ะ พี่ชายนั่นเองนะคะเด็กผู้ชายถามว่า你有哥哥吗ก็คือคุณเนี่ยหรือว่าเธอนะคะมีพี่ชายไหมนะคะมาดูเด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่าอะไรนะคะ我有哥哥你呢มีการถามกลับด้วยนะคะว่าแล้วคุณล่ะ我有哥哥哥哥ก็แปลว่าฉันมีพี่ชายแล้วคุณล่ะนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อก่อนนะคะ我有哥哥吗อ่า你有哥哥吗对不起你有你有哥哥吗อ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ你有哥哥吗เก่งมากค่ะต่อไปค่ะอีกประโยคนึงนะคะ我有哥哥你呢ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ我有哥哥你呢很好ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะนี่ที่เขาถามกลับมาแล้วใช่ไหมคะมาดูกันเลยว่าเด็กผู้ชายคนนี้จะตอบว่าอะไรนะคะเขาบอกว่า我没有哥哥我有妹妹อ่ะ我没有哥哥我有妹妹妹妹แปลว่าน้องสาวนั่นเองนะคะและ哥哥แปลว่าพี่ชายอ่า我没有哥哥ฉันไม่มีพี่ชายและฉันมีอะไรคะน้องสาวใช่แล้วค่ะนี่นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะ我没有哥哥我有妹妹อีกครั้งหนึ่งนะคะ我没有哥哥我有妹妹เก่งมากค่ะเอินป้างค่ะทีนี้ค่ะให้นักเรียนนะคะมาดู การผสมเสียงนะคะในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ค่ะพินิพินนะคะเป็นการผสมเสียงระหว่างพยัญชนะและวรรณยุกต์แล้วก็ สระนั่นเองนะคะอ่ามานักเรียนมาดูตัวนี้กันเลยค่ะตัวนี้นะคะออกเสียงว่าเจียอ่าเจียถ้าเราใส่วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง สอง สามและสี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเจีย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 อ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะเจีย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  นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะเจีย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  เก่งมากค่ะคุณป้างนะคะต่อไปค่ะตัว M คือมือใช่ไหมคะมอมอก็ได้นะคะมือก็ได้อ่ะก็จะเป็นมอม้านะคะ มอม้าบวกกับสระเอยนะคะเป็นเมย เมยเหมยเหมยเมยอ่านักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะเมยเหมยเหมยเมย ดีมากค่ะคุณป้างต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ คำนี้จะออกเสียงว่าเกอ เกออ่าก็จะเป็นเกอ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  อ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะเกอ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 ทีนี้ค่ะให้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะเกอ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  เยี่ยมมากค่ะไฟช้างหาวสุดท้ายค่ะคำนี้ค่ะเสียงว่าตีอ่าตี ตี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  อีกครั้งหนึ่งนะคะตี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  ง่ายๆเลยค่ะทีนี้ให้นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อค่ะ跟我读一下ตี ตี ตีตี 很棒เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะทีนี้นักเรียนได้รู้ทั้ง คำศัพท์ประโยคและก็การผสมเสียงกันไปแล้วนะคะเพราะว่าแต่ละอย่างที่เราจะให้ไปในวันนี้ไม่ยากเลยค่ะนักเรียนค่ะคำศัพท์ก็เป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะแล้วให้นักเรียนนะคะได้ลองทำแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะไปพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะหน้าที่สิบหกค่ะนักเรียนเปิดเลยค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ อ่ะถ้านักเรียนเปิดเจอแล้วเดี๋ยวนักเรียนมาดูพร้อมกับเราซื้อนะคะอ่าก่อนที่จะไปจะไปดูนะคะในแต่ละข้อมันมีทั้งหมดห้าข้อนะคะอีก้งอุกถีนะคะมีห้าข้อนะคะเขาให้นักเรียนฟังที่เราจะพูดนะคะและระบายสีตัดอักษรพินอินที่นักเรียนได้ยินนั่นเองนะคะอ่าเราจะอยากจะบอกก่อนเลยนะคะว่าคำศัพท์ในแต่ละคำนะคะที่เราจะพูดออกไปนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปในต้นคลิปแล้วค่ะอ่าจะอยู่ในหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่นะคะหน้าที่ยี่สิบสามค่ะที่เป็นคำศัพท์นะคะในหนังสือแบบเรียนนะทีนี้ก่อนที่จะไปอ่าเราคือก่อนที่เราจะอ่านให้นักเรียนฟังนักเรียนมาดูอันนี้ก่อนค่ะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะก็คือวรรณยุกต์นั่นเองค่ะเชิงเตี้ยวอ่าหรือว่าเสียงนะคะนักเรียนดูเลยนะคะว่าถ้าขีดเดียวคือเสียงสามัญเรียกว่าเสียงที่หนึ่งนั่นเองนะคะต่อไปเสียงที่สองค่ะเขียนแบบนี้นะคะ ก็คือสัตวาค่ะนักเรียนค่ะต่อไปค่ะเสียงที่สามค่ะคือเสียง เอกนะคะเสียงเอกหรือว่าเสียงไม้เอกนั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะเสียงโทคือเสียงที่สี่นั่นเองค่ะทีนี้ค่ะนักเรียนตั้งใจฟังที่เราจะพูดคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะนักเรียนดูในหน้าที่สิบหกแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งมีทั้งหมดห้าข้อค่ะเราคือจะพูด สัตว์อักษรพินอินออกไปและให้นักเรียนเลือกจากนั้นนักเรียนระบายสีคำที่นักเรียนเลือกได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะเราจะพูดว่าโย โย โยแล้วมีค่ะนักเรียนดูคำศัพท์ได้นะคะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบสามหนังสือแบบเรียนค่ะต่อไปข้อที่สองค่ะเกอ เกออ่าคำว่าเกอนี้ก็มาจากการผสมเสียงเลยนะคะเมื่อกี้ที่เราได้ฝึกออกเสียงกันนะคะต่อไปค่ะข้อที่สามเจีย เจีย อ่ามาจากเจียเจียนะคะเจีย ต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะตี้ ตี้ตี้ก็มาจากตี้ตีนั่นเองนะคะที่แปลว่าน้องชายน้องชายนั่นเองนะคะส่วนสุดท้ายค่ะเมย เมย เมยมาจากเมยเมยค่ะอ่าทีนี้นะคะให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่สองค่ะอยู่ด้านล่างเลยค่ะอันนี้ไม่ยากเลยค่ะนักเรียนนักเรียนฟังที่เราจะพูดต่อไปนี้นะคะก็คือให้นักเรียนได้เลือก พยัญชนะค่ะหรือว่าตัว พยัญชนะตัวแรกที่เป็นพินอินนะคะของแต่ละคำนะเลือกตัวแรกที่เหมือนกันกับคำที่เขากำหนดมาให้ค่ะเช่น ในกล่องของขวัญนะคะ จะมีสี่กล่องให้นักเรียนดูไปด้วยนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะอ่ามีสี่กล่อง กล่องแรกเป็นตัว M นะคะ นักเรียนก็หาพินอินที่ขึ้นต้นด้วยตัว M ที่ไม่ซ้ำกันค่ะอ่าหาเพิ่มมาอีกสามคำนะคะ ต่อไปค่ะตัว N คือเนออ่าเนอนักเรียนก็หาตัว N ที่มีตัว N นำหน้านะคะ แค่เฉพาะพินอินนะคะ ก็เอามาเติมได้เลยนะคะคำอะไรก็ได้นะคะ ไม่กำหนดนะคะอ่าทีนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ H อ่า her นะคะ ก็คือไปหาตัวพินอินที่ขึ้นต้นด้วยตัว H นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ ตัว J อ่า J นะคะ นักเรียนก็ไปหาได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะนักเรียนคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่อ่าที่สามกันนะคะ แบบฝึกหัดนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามาจากคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนภาษาจีนค่ะ จากพินอินที่เขากำหนดมาให้นะคะ ในแต่ละข้อนะ เขียนภาษาจีนมาก่อน จากนั้นแล้วนักเรียนโยงเส้นนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพนั่นเองค่ะ เช่นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นรูปของเด็กผู้หญิงที่กำลังถือตุ๊กตานั่นเองนะคะ ในรูปอ่านี้น่าจะเป็นน้องสาวนะคะอ่าทีนี้เขาจะให้พินอินมาด้านหลังใช่ไหมคะ มีคำว่ามาม่าเจเจียเมยเมยมาม่านักเรียนก็ไปเลือกอ่าไปหาคำศัพท์ที่เป็นภาษาจีนมานะคะ มาม่าต่อไปเจเจียอ่าเจเจีย แล้วก็สุดท้ายคือเมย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 แปลว่าน้องสาว ในข้อนี้จากดูจากรูปแล้วเนี่ย รูปเนี่ยตรงกับคำศัพท์คำไหนคะนักเรียน เมยเมยอ่ะเมยเมยคือน้องสาวนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนเหลืออีกสามข้อนักเรียนไปทำเองได้เลยนะคะอ่างานของเราซื้อเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ถึงจะมีสามแบบฝึกหัดแต่ในแต่ละแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนสามารถหาจากในคำศัพท์หน้าที่ ยี่สิบสาม ได้หมดเลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีใครสงสัยเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้ หรือไม่เข้าใจคำศัพท์คำไหนให้นักเรียนทักหาเราซื้อได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวนะคะอ่าส่วนวันนี้นะคะ เราซื้อก็ขอตัวไปก่อนสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ